สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกับรายการ SGUB GURU นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะ
อ่า
สำหรับรายการของเรานะครับผมรายการของเราก็จะเกี่ยวกับการรีวิวรองเท้าเนาะเจาะลึกข้อมูลเปรียบเทียบเนาะ
ใช่ครับ แน่นอนกับผู้รู้อย่างเรานะครับ
ครับผมรู้เยอะรู้น้อยก็เดี๋ยวว่ากัน
วันนี้เราอยู่กับรองเท้าที่แบบว่าขายดีสุดในโลกเลยดีกว่าก็ว่าได้
เย้ในโลกเลยอ่ะนี่คุณได้สปอนเซอร์เขามา
<laughs> เป็นรองเท้า Joma Top Flex ครับ
ครับก็
วันนี้จะเปรียบเทียบระหว่าง Top Flex ธรรมดากับ
อืม
Top Flex Rebound ครับว่าแตกต่างกันตรงไหนจุดไหนบ้าง
อ่า ครับ
วันนี้จะมาจัดอะไรนะเขาเรียกว่าชำแหละกันเลยดีกว่า
อ่าก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างยอดยอดนิยมนะใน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 ไทยตอนนี้นะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ ในไทยตอนนี้ขายดีมากครับ
ครับก็มีนักเตะอาชีพหลายคนใช้อยู่
อย่างเช่น
พรมงคลศรีทรัพย์แสงครับผม
<laughs>
อ่าหรือไม่ก็เตอร์ปานัทนะ
อ่า
ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหมว่าตรงไหนแตกต่างกันยังไงนะมี
อย่ารอช้าครับ
คนมีลูกค้าหลายท่านสงสัยถามมาเยอะ inbox ถามมาเยอะมากนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม
อ่า จุดแรกเราดูไหนก่อนคุณเต้
อ่าเรามาดูตรงชุดหนังก่อนของทั้งสองรุ่นนะ
อ่ะมา Top Flex นี้มันเป็นเหมือนเทคโนโลยีตัวแรกๆเลยครับคือ
ครับผม
เป็นหนังเกรดพรีเมียมครับ
อ่าเป็นหนังแท้เกรดพรีเมียมใช่ไหม
นี่ ใช่ครับ
อ่า
แล้วแต่ตรงหัวเนี่ยเขาจะเป็นหนังกลับนะครับ
ครับผม
นี่เอาไว้แบบเวลายิงบอลจะได้สนั่นขึ้นนุ่มขึ้นอย่างเงี้ย
อ่าดีไซน์ก็คล้ายๆเดิม
อ่าคล้ายๆกันใช่ใช่คลาสสิกผสมแบบทันสมัยนิดนึง
คลาสสิกหน่อยอะไรอย่างงี้ครับผม อ่าใช่หนังก็นุ่มๆหน่อย
นี่ครับประมาณนี้เลย นี่แล้วคน rebound คุณเป็นไงบ้างครับ
ครับสำหรับตัว Joma Top Flex Rebound ของผมนะครับผมมันก็จะเป็นหนังกลับทั้งตัวนะแล้วก็จะมีส่วนตรงข้อเท้าของเราเนี่ยมันจะเป็นชุดผ้าเมดผ้าเมดเนี่ยมันก็จะช่วยคงทรงของข้อเท้าเนี่ยไม่ให้มันย้วยนะครับผมแล้วก็ให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับผม
อ่า
ครับสำหรับ
ใช่ใช่
ตรงนี้นะ
เฮ้ย
ซึ่ง Top Flex ก็เหมือนกันนะ Top Flex เหมือนกัน
ใช่เป็นเหมือนกันครับเป็นผ้าเมดเหมือนกัน
เหมือนกันครับผม ใช่ประมาณนี้นะ
อ่า
ตัวชุดหนังครับผมก็จะเห็นได้ชัดว่าก็ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรใช่ไหม
ใช่แตกต่างกันที่หนังเลยเลยครับหนังนี่หนังกลับกับหนังแท้
อืม ครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะปัก Top Flex เหมือนกัน
น่าเหมือนกันเลย
อ่าประมาณนี้ใช่ครับต่อไปนะครับผมก็มาถึงในส่วน
อาจจะเป็น ครับผม
protection นะซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยมีเหมือนกันนะครับผม
อ่า อ่าเนี่ยครับ
ถามว่า protection เนี่ยช่วยในเรื่องอะไรครับคุณโต๊ด
ช่วยได้หลายอย่างมากเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่รองเท้าเท้าแล้วก็การเล่นเลยนะครับ
อ่า
อ่าช่วยช่วยรองเท้าเนี่ยคือการปีกขาดอ่าใช่การปีกขาด
ด้านหน้า อ่า
ช่วยการ save เท้าเราตรงนิ้วเท้าเราได้ด้วยครับ การเล่นนี่คือเวลาที่เรายิงฉีกยานะครับอ่าช่วยได้เหมือนกันเสริมแรงเข้าไปครับ
อ่า ใช่ครับผมมันก็จะช่วยเพิ่มความคงทนของรองเท้าของเรานะครับผม Joma เนี่ยก็ยังคงเทคโนโลยีนี้ไว้นะครับผมมันจะมีเฉพาะตัวรุ่น Top Flex นะตัว protection เนี่ย
อ่า ส่วน soft ด้านในก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยครับ
อ่าเดี๋ยวถอดให้ดูเดี๋ยวถอดให้ดู
มีเทคโนโลยีชื่อว่าอะไรนะคุณเต้
soft ก็ชื่อว่า Soft Foot Step นะครับผม
นี่ soft step
นี่ ซึ่ง soft เนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันทั้งสองทั้งสองรุ่นนะครับผม
ใช่ แค่สีข้างหน้าไม่เหมือนกันเฉยๆครับ
อ่าจะตัวนี้จะเป็นของ Joma Top Flex ธรรมดา ตัวนี้จะเป็น Rebound นะครับผม soft เนี่ยเมื่อกดลงไปมันก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็คลายตัวได้ค่อนข้างดีนะครับผม ก็จะช่วย support เราในเรื่องอ่าการเป็นรองช้ำลดการบาดเจ็บ
ใช่แล้วการกระแทกอย่างเงี้ยครับในการพื้น
อ่าประมาณนั้นใช่ครับผม เรามาถึงส่วนต่อไปนะ ส่วนสำคัญของรองเท้านะเป็นตัวชุดพื้นนะครับผม
ครับผม แน่นอนจริง
อ่าเราเรามาเริ่มกันที่ตัว Top Flex กันนะ อ่าเป็นไงบ้าง
อ่าเป็นนี่ Top Flex ธรรมดานะครับจะ
อ่า
จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Flexo ครับ
อ่าเป็น
นี่คือการ Flexo นี่คือการขึ้นทรงรองเท้าครับ
อ่าครับผม
นี่จะช่วยในการเอ่อเรียกว่ากระจายน้ำหนักการ balance ตั้งแต่
อ่า อ่า
หัวหัวเท้าเนี่ยถึงส้นเท้าเนี่ย
อ่า
คือน้ำหนักจะตัวเท่ากันตั้งแต่นี้ถึงนี่นะครับ protection ฮะ
อ่า ตรงไหนตรงไหน
นี่ นี่เห็นว่าตรงหมุนๆเนี่ยเป็นกลมๆนะครับอันนี้ protection ครับจะช่วยในการกลับตัวพลิกตัว
อ่า ครับผม อ่า ให้เราคล่องแคล่วได้ดีขึ้น
นี่ ใช่สำหรับผู้เล่นที่ค่อนข้างนะแล้วจะมี
อ่า ครับผม
เทคโนโลยี
ไฟลอน
Phylon นะครับนี่ช่วยรับแรงกระแทก
อ่า อ่า support แรงกระแทก
อ่ารับแรงกระแทกมีตั้งแต่กลางเท้าจนถึงส้นเท้าแล้วนะครับ
ครับผม อ่า ซึ่งเวลากดลงไปเนี่ย เราจะรู้ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะ ว่าตรงนี้มันนิ่มมากๆนะ ก่อนที่จะกดลงไปตรงชุดพื้นนะครับผม
อ่า
ก็อย่างที่คุณโต๊ดไปบอกไปว่ามันช่วย
นี่
support เราได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ
และนี่ดู Top Flex แล้วต้องดูของ Top Flex Rebound ครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นี่ต้องแนะนำกันบ้างแล้วว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ ส่วนตัวท็อป Joma Top Flex Rebound นะครับผม ชุดพื้นเขาเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องการยืดหยุ่นได้ดีมากๆนะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะบิดให้ดูนะ เราสามารถบิดงอได้
โอ้
แบบอิสระเลยนะครับผม
ฮะ
ซึ่ง Joma เนี่ยเขาก็ได้คิดค้นอ่ารองเท้าที่สามารถแบบเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ อ่าสามารถเป็นตัวเองได้มากที่สุดนะครับผม
อ่า
อีกหนึ่งไฮไลท์ของเทคโนโลยี Joma Top Flex Rebound นะครับผม ก็จะเป็นตัวชุดโฟม Boost นะ จะเห็นได้เลยนะครับผมว่ามันจะมาถึงเกือบช่วงหน้าเท้านะ
อ่า
ครับผม ถามว่าตัวโฟม Boost เนี่ยมาอยู่ใน Joma ได้ยังไง Joma เนี่ยเขาได้คิดค้นอ่า Rebound Foam นะครับผม เพื่อช่วย support แรงกระแทกนะ แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บการเป็นรองช้ำของผู้เล่นเวลาสวมใส่นะครับผม
อ่า
และเวลาเราลงน้ำหนักไปที่ส้นเท้าเนี่ย
ใช่
มันจะมีแรงดีดกลับขึ้นมานะครับผมทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้ต่อเนื่อง ซึ่งโฟม Boost เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นในรองเท้าวิ่ง เช่น อ่า พวก Adidas Ultra Boost นะครับผม
อ่าใช่ครับ
อ่า แต่ว่า Joma เนี่ยนำไปใส่ฟุตซอลนะ บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆครับผมสำหรับเทคโนโลยีตัวนี้นะ
ครับ
ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันก็จะค่อนข้างแตกต่างพอสมควรถ้าใครเนี่ยอยากได้ยืนแบบเต็มเท้าแบบชุดพื้น
ใช่ แบบ balance ดีๆอย่างนี้แนะนำเป็น
อืมใช่
Top Flex ธรรมดานะฮะ
ใช่ครับผม ส่วนตัว Joma Top Flex Rebound มันก็จะโดดเด่นในเรื่องการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระนะครับผม
ไหวเคลื่อนไหวใช่
แรงดีดกลับมากกว่าตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ครับผมครับก็มาสรุปกันคร่าวๆง่ายๆให้เข้าใจแบบง่ายๆภาษาบ้านๆนะเริ่มแรกกันที่ตัว
ครับผม อ่าครับ
upper นะตัว upper เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น
อ่าครับ premium leather ครับอ่าเป็นหนังเกรดพรีเมียม
อ่า ใช่ครับผมก็จะเป็นหนังแท้เกรดพรีเมียมใช่ไหม
หนังแท้กับผ้า mesh ส่วน Rebound
Rebound ก็จะเป็น nubuck skin leather นะครับผมก็จะเป็นหนังกลับนะทั้งตัวนะครับผมแล้วก็จะมีตัวผ้า mesh ตรงข้อเท้าเหมือนตัว Joma Top Flex นะครับผมส่วนต่อไปก็จะเป็นตัว
ใช่
protection นะครับผม
protection ครับใช่จะมีเหมือนกันครับเป็นป้องกันเหมือนกันแบบเดียวกันใช้งานได้เหมือนกันครับ
อ่าใช่ครับผมใช้งานคล้ายกัน
อ่าแล้วก็อีกหนึ่ง
ครับผม
soft
อ่าชุด soft นะชุด soft ชุด soft ก็ยังเหมือนกันนะครับผม
ใช่เป็นเหมือนกันอยู่
อ่าเป็น soft foot step นะครับผมเหมือนกันเลย
ครับเหมือนกัน
อ่า มีด้านหลังอีกครับที่เหมือนกันนะ
โอ้โห อ่าเหมือนกัน
ปัก Top Flex เหมือนกัน
เหมือนกัน
นะแต่ว่าจุดที่เป็นไฮไลท์ที่แตกต่างกันเห็นอย่างเห็นได้ชัดก็คือ
ชุดพื้นครับ
อ่า
ต่างกันสุดๆไปเลยฮะนี่
ครับผมจะเห็นได้ว่าชุดพื้นเนี่ยมันจะต่างแตกต่างกันนะชุดพื้นชุดพื้นตัวนี้ก็จะเป็น Phylon นะประมาณครึ่งตัวเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับก็จะสามารถ support แรงกระแทกอย่างที่เราบอกไปนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนของผมมันก็จะเป็น Rebound Foam นะ Rebound Foam ก็จะช่วย support แรงกระแทกเหมือนกันแต่ว่ามีแรงดีดกลับเพิ่มมานั่นเองนะครับผม
เพิ่มมาใช่ใช่เป็นเหมือนรองเท้าวิ่งนิดนึง
ก็ อ่า ใช่ก็อาจจะ support แรงกระแทกได้ดีกว่าค่อนข้างดีกว่านะครับผม
ใช่ สรุปง่ายๆคืออันเนี้ยเหมือนแบบว่าใส่วิ่งดีกว่าเอาเป็นพวก
อ่า
speed ไปแล้วว่างั้นเถอะ
อ่าเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระว่างั้นเถอะ
อ่าอิสระเร็วตัวนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนพลิกตัวยืนยืนยืนเต็มเท้าเล่นบอลกับพื้นแบบว่ายืนเป็นตัวปักหลักตัวท้ายประมาณนี้ครับ
ยืนเต็มเท้า อ่าอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักตัวนี้เนี่ยชั่งก่อนเตะเอ้ยไม่ใช่ชั่งมาแล้วนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่
น้ำหนัก สามร้อยกรัมครับ
อืม
เนี่ยแล้ว Rebound ของคุณเท่าไหร่
ของผมชั่งออกมาแล้วนะครับก่อนเตะนะสองร้อยแปดสิบห้ากรัมนะครับผมสำหรับราคาทั้งสองตัวเนี่ย อ่ะ Top Flex ตัวธรรมดาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาป้ายเสนอมาที่ สองพันหกร้อย บาทครับ
ครับผมส่วนของผม สองพันเก้าร้อย บาทนะตอนนี้ที่ร้านเราเนี่ยมีวางจำหน่ายอยู่สองสีนะครับผมก็คือสีแดง แล้วก็สีฟ้านะส่วนตัว Joma Top Flex มีหลายสีมากนะแต่ตัวแต่สีนี้นะเป็นสีปี สองพันยี่สิบ นะครับผม
อ่าคอลเลคชันล่าสุด
ที่เพิ่งเข้าไทยมานั่นเองนะใช่ไหมครับคุณโต๊ด
ใช่เป็นคอลเลคชันล่าสุดนะฮะ
อ่าครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Joma Top Flex แล้วก็ Top Flex Rebound นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ส่วนลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่อยากให้เราสองคนเนี่ยรีวิวฟุตซอลรุ่นไหนหรือว่าฟุตบอลรุ่นไหนก็สามารถ
ให้ คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์
มาได้เลยครับ
ใต้วิอ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะจัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียวครับ
อ่าแล้วก็ฝากช่อง YouTube SGUB ของเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ